สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะ กับคุณแม่น้องกัปตันบ้านนาค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณแม่ก็จะพาเพื่อนๆมาทำแกงเผ็ดเนื้อค่ะ ใส่มะเขือแล้วก็ใส่ใบยี่หร่านะคะ นี่ค่ะ รสชาติเข้มข้นอร่อยมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แกงเผ็ดเนื้อใส่มะเขือแล้วก็หอมใบยี่หร่า เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนผสมของแกงเผ็ดเนื้อนะคะ เนี่ยค่ะ อันแรกก็จะเป็นมะเขือค่ะ หั่นแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้จะได้ไม่ดำนะคะ เนื้อวัวค่ะ หั่นเป็นชิ้นบางๆนะจ๊ะ มีเกลือ พริกซอยแต่งหน้านะคะ อันนี้ที่ขาดไม่ได้ก็คือเป็นใบยี่หร่าค่ะ ใบยี่หร่าบางบ้านเขาก็เรียกว่ากะเพราควายนะคะ ใบยี่หร่า วันนี้ก็จะแกงใส่ใบยี่หร่า ก็มีกะทิ1ขวดนะคะ พริกแกงค่ะ วันนี้ไม่ได้ไปตลาดนะคะ ก็ตำพริกแกงเองนะคะ อาจจะไม่ละเอียดนะคะ น้ำตาลมะพร้าว น้ำเปล่า แล้วก็มีรสดีนะคะ ส่วนผสมก็ครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำแกงเผ็ดเนื้อใส่มะเขือกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็จะใส่น้ำมันลงไปนะคะ นิดหน่อยค่ะ ใส่น้ำมันเสร็จแล้วก็จะใส่พริกแกงลงไปผัดให้หอมค่ะ พริกแกงหอมดีแล้วก็จะใส่กะทิลงไปครึ่งหนึ่งก่อนค่ะ ผัดให้กะทิแตกมันนะคะ ถ้าทำกับข้าวเนี่ยผัดกะทิแตกมันก็จะทำให้กับข้าวของเราอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปก็จะใส่เนื้อลงไปนะคะ ผัดเนื้อให้สุกค่ะ ผัดเนื้อสุกดีแล้วก็ใส่มะเขือลงไปค่ะ ต่อไปก็จะใส่กะทิส่วนที่เหลือลงไปให้หมด ก็จะใช้เป็นกะทิขวดหรือกะทิกล่องนะคะ ก็ง่ายและก็สะดวกดีนะคะ ใส่น้ำค่ะ เพื่อลดความเข้มข้นของกะทินะคะ ถ้าใครชอบเข้มข้นก็ไม่ต้องใส่น้ำเปล่าก็ได้นะคะ จากนั้นก็จะแกงต่อให้มะเขือของเราสุกได้ที่ค่ะ ค่ะมะเขือของเราก็ เริ่มสุกแล้วค่ะ ต่อไปก็จะปรุงรสนะคะ รสดีค่ะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ นิดหน่อยค่ะ ใครชอบหวานเยอะก็ใส่เยอะ ใส่เกลือนะคะ นิดหน่อยเหมือนกันจ้ะ คนให้เข้ากัน ปรับรสเอาตามความชอบค่ะ จากนั้นก็ชิมรสนะคะ อร่อยแล้วค่ะ รสชาติเข้มข้นค่ะ อร่อยแล้วค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเพิ่มความหอมด้วยใบยี่หร่านะคะ ถ้าใครไม่มีใบยี่หร่าแล้วก็ใส่ใบกะเพราได้เหมือนกันค่ะ แต่ใบยี่หร่าเขาจะมีความหอมมากกว่า ใบกะเพรานะคะ เขาจะฉุนกว่านะคะ ถ้าใครไม่ชอบความฉุนของใบยี่หร่าแล้วก็ใส่ใบกะเพราแทนค่ะ รสชาติเข้มข้นค่ะ แล้วก็มีความหอมของใบยี่หร่านะคะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นเสร็จเรียบร้อยนะคะ พร้อมตักเสิร์ฟค่ะ แกงเนื้อนะคะ รสชาติอย่างนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟใส่จานกันนะคะ ค่ะ ก็เป็นเสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับแกงเผ็ดเนื้อใส่มะเขือหอมๆใบยี่หร่ารสชาติเข้มข้นอร่อยมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดู ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของคุณแม่น้องกัปตันบ้านนา ขอบคุณที่รับชม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ